คณะแดนเซอร์ระทึก กระบะติดท้ายพ่วง ขับส่ายก่อนพลิกตะแคงกลางถนนฟาดรถบัส สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีสำหรับ FC บอยศิริชัยใจเกินร้อยค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 21 มกราคม 2568 เมื่อเวลา 9 นาฬิกา รถบัสคณะแดนเซอร์หมอลำใจเกินร้อย เกิดอุบัติเหตุค่ะ กระบะติดท้ายพ่วงพลิกชนรถบัส คณะหมอลำใจเกินร้อย โดยรถกระบะวิ่งส่ายไปส่ายมาจนพลิกคว่ำสะบัดมาชนกันกับขบวนรถหมอลำค่ะ ที่วิ่งตามกันมาเพื่อที่จะไปทำการแสดงอยู่ที่ปราจีนบุรี ในนั้นก็จะมีนักแสดงนั่งมากกว่า 30 คน ซึ่งในเบื้องต้นนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆ นักแสดงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ แต่ว่ารถบัสได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ซึ่งสถานที่เกิดเหตุก็อยู่ในพื้นที่ของสภ.บ้านนาค่ะ เกิดเหตุณถนนสายบ้านนา แก่งคอย ก่อนถึงซุ้มประตูวัดป่าค่ะ เหล่าบรรดาคณะหมอลำก็ต่างส่งกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจกับคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะ อย่างเช่นหนุ่มโจอย่างเช่นนะคะบอสโจยมนินทร์นามวงศานะคะบอสใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ทีมงานน้องบอย น้องแอน และใจเกินร้อยปลอดภัยทุกคนครับ คณะซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะ ก็ใช้เพจนะคะ ในนามของเพจซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจ ขอส่งกำลังใจให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย ขอให้ทุกคนปลอดภัย และผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับ ศิลปินภูไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ส่งกำลังใจมาให้สำหรับหมอลำใจเกินร้อยค่ะ บอกว่าในนามหมอลำคณะศิลปินภูไทย คุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์บอสมาร์ควงศิลป์ขอส่งกำลังใจให้กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อย หัวหน้าบอยศิริชัย ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ แม้กระทั่งหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์แฟนเพจก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้กำลังใจนะคะ บอกว่าหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ขอส่งกำลังใจให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย ขอให้ทุกคนปลอดภัย และผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับ ซึ่งแม้กระทั่งเหล่าบรรดา FC ของคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะ ต่างก็เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจกับคณะหมอลำใจเกินร้อย ขอให้ทุกคนปลอดภัย ซึ่งแม้กระทั่งเพจของอิกกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะคะ ก็ได้โพสต์แจ้งข่าวในเรื่องของรถบัสของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็บอกว่าขวัญเอ้ยขวัญมานะทุกคนนะคะ FC ต่างก็ช่วยกันภาวนานะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครอง ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคณะหมอลำใจเกินร้อยทุกๆท่านค่ะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางด้วยความห่วงใย แล้วก็ถึงที่หมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ อย่าเกิดเหตุอันตรายใดๆขึ้นมาอีกนะคะ สวัสดีค่ะ